ครับผมสวัสดีครับพี่น้องครับสวัสดีพี่น้องสุภูทุกคนเนาะ มื้อนี้ พาพี่น้องมาดักปูลมแก้มือจากคลิปเมื่อวานครับคลิปเมื่อวานมัน ได้ได้หน่อยเนาะครับเนาะ มื้อนี้ก็เลยมาดักแก้มือจักหน่อยครับผม อุปกรณ์ ก็คือเก่าครับพี่น้องครับ อุปกรณ์ก็มี อุปกรณ์ขุดคือบัวสนามนะครับเนาะ อันนี้บ่เกี่ยว ถุงนี่ไว้แต่จับปูนะครับเนาะ ที่เหลือก็เป็น เหยื่อดัก คือกะปินะครับเนาะกะปิ กะปิใส่เป็นเหยื่อดักที่เหลือก็เป็นถังนะครับเนาะวันนี้ผมเอามาสามถังนะพี่น้องเด้อเอามาสามถังครับ ตอนนี้ก็เวลาก็ประมาณสามทุ่มกว่าๆแล้วนะครับเนาะ เดี๋ยวไปเบิ่งน้ำกันครับว่ามันสิได้พ่อได้ไปเฮ็ดกับเขาวบ่นะครับเนาะ ส่วนวิธีการดัก พี่น้องย้อนไปเบิ่งคลิปล่าสุดของผมนะครับเนาะ ย้อนไปเบิ่งคลิปล่าสุดก่อนที่ได้รู้วิธีดักนะครับเนาะ ไปครับพี่น้องสามถังมื้อนี้นี่สามถัง ไปเบิ่งว่ามันสิพอได้กินบ่นะครับเนาะพี่น้องครับไปครับ ครับนี่ก็เป็นถังแรกเนาะครับที่ดักเนาะ ถังแรกที่ดัก ไอ้คลื่นลมมันอาจจะเสียงดังจังหน่อยนะครับเนาะพี่น้องเนาะ คลื่นลมทะเล มื้อนี้ผมขยับจาก ผมขยับ ลงมาจากที่ผมดักมือว่าน ลงมาต่ำอีกหน่อยหนึงนะครับเนาะลงมาต่ำอีกหน่อยหนึงเพราะว่า เบิ่งแล้วสภาพ ภูมิประเทศภูมิอากาศ ลมทะเลมัน คลื่นมันต่ำกว่าเก่าครับ คลื่นมันต่ำกว่าเก่าหลายนะครับเนาะ ก็เลยยับถังลงมาอีกลงมาต่ำอีกหน่อยหนึงครับพี่น้อง สำหรับวิธีการดักก็คือเก่าแหละครับ เกลี่ยดินให้มันเสมอขอบถังแค่นั้นแหละ จุดประสงค์หลักๆมัน ครับเนาะมันมีอย่างไร ประมาณนั้นนะครับเนาะ ครับหลังจากเข้า เกลี่ยดินกบบ่อเรียบร้อยแล้วนะครับเนาะเข้ากับใส่เหยื่อหล่อแล้วก็ใส่เหยื่อกะปินี่แหละครับพี่น้อง เอาถิ่มลงไปก่อน ถิ่มลงไปสักสองสามก้อนก่อนนะครับเนาะ ใส่ลงไปเลยครับไม่ต้องเสียดายเนาะ ให้มันได้กินนะครับเนาะให้ปูมันได้กิน แล้วก็เอากะปิมาทารอบๆขอบคือเก่าแหละครับ รอบๆขอบแบบนี้เนาะ สำหรับกลับมาที่การดัก ไปย้อนเบิ่งคลิปที่แล้วนะครับเด้อ เดี๋ยวคลิปที่แล้วเอาเนาะ ผมเฮ็ดไว้ละเอียดพอสมควรอยู่ครับ ท่าขอบไปครับเอากะปิท่าไป ให้ปูมันได้กินเนาะ นี่ครับ ท่าไป ล่อมัน เอากะปินี่ล่อให้ปูเข้ามาครับพี่น้อง กับสิประมาณนี้นะครับ ถือว่าเป็นอันเรียบร้อยแล้วครับพี่น้องเนาะสำหรับการดักครั้งนี้เนาะ มื้อนี้ผมขยับลงมาต่ำนะครับเนาะขยับลงมาต่ำอีก ต่ำจากที่ผมดักหมู่บ้านอีกนะครับเนาะ จากกั้นน้ำอยากขยับลงมาหาทะเลอีกนะครับ กลับมาลุ้นมื้อเช้าเดี๋ยวเดียวว่า มันสิพ่อพี่โตไปได้กินเป็นกับข้าวบ่นะครับเนาะ ไปครับพี่น้องครับ ผมไทยเบิ้งแค่นี้เด้อเดี๋ยวค่อยเบิ้งกันมื้อเช้าครับเบิ้งผลงานทีเดียวมื้อเช้าครับผม ครับ ไปครับ ครับพี่น้อง ตอนนี้ก็ สามหลุมดักเรียบร้อยแล้วครับนี่นี่หลุมแรก ถ้าจะเป็น พยานก่อนโอ้ยพยานนะครับถ้าเป็นหลักฐานก่อนนะครับเนาะ นี่หลุมแรกนะครับเนาะนี่หลุมแรก เดี๋ยวเบิ่งหลุมสองครับพี่น้องครับ นี่ครับพี่น้องหลุมที่สอง นี่นะครับดักเรียบร้อยแล้วนะครับเนาะ ดักเรียบร้อยแล้ว เบิ่งบรรยากาศฟังทะเลบัดนี้ พุ่น เรือเต็มแล้วพี่น้องพุ่น เรือไดหมึกเรือตกปลาเต็มเลยครับคลื่นมันไม่แห้งปานใดนะครับเนาะ กับพ่อได้ลุ้นอยู่ครับพุ่น โอเคครับเดี๋ยวไปเบิ่งหลุมที่สามครับ นี่ครับพี่น้องหลุมที่สาม นะครับเนาะดักเรียบร้อย เรียบร้อยดีนะครับเนาะ มื้อนี้ดักสามถังนะพี่น้องเนอะอันนี้หลุมที่สามครับ กินเรียบร้อยนะครับเนาะ ก็ตอนนี้กับเวลาเกือบ สี่ทุ่มแล้วครับพี่น้อง เกือบสี่ทุ่มแล้วเนาะเดี๋ยวคอยมาลุ้นกันมื้อเช้าได้ครับ ว่ามันสิพ่อได้ไปเฮ็ดกับเขาวบ่นะครับเนาะ เดี๋ยวคอยไปลุ้นมื้อเช้าครับผมเดี๋ยวเบิ่งบรรยากาศ รอบชายเล นี่ครับ ไปครับอันนี้สำหรับคืนนี้ราตรีสวัสดิ์ สุภูสุขคนครับผมพรไม่มื้อเช้าครับผม
สวัสดีตอนเช้าครับผมพี่น้องสวัสดีตอนเช้าๆกับบรรยากาศ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับหกโมงกว่าๆตอนนี้นะครับเนาะ พาพี่พาน้องครับเบิ่ง เอ่อ ลุมดักปูคือเก่าแหละครับ มื้อนี้ใส่ต่ำลงไปว่าแม่นน้ำท่วมเบิดละมั้งเนี่ย <laughs> ใส่ต่ำกว่าเก่านะครับนะ ไปครับเดี๋ยวไปเบิ่งนำกันครับบรรยากาศก็ดีอยู่มื้อนี้เนาะคุณเรือประมงก็มีนะครับอยู่ไกลๆคุณ โอเคครับไปครับ ครับผมเบิ่งถังแรกกันเลยครับพี่น้อง
โอ้ ทรงคืออยู่ครับมื้อนี้ลงหลายอยู่โอ้แต่ว่ามันตายหลายเนาะครับ บ่เป็นหยังครับเลือกเอาตัวโตเป็นๆไว้เนาะ ผมใส่สามถังนะครับมื้อนี้โอ้ถังแรกมันๆอยู่ครับหลายเติบอยู่ไปเบิ่งถังที่สองเนาะครับเนาะเดี๋ยวค่อยกลับเอ้ยเดี๋ยวค่อยเก็บกลับมาทีเดียวครับพี่น้องครับ
เบิ่งถังที่สองกันเลยครับพี่น้อง นี่ครับ
โอ้มีอยู่มีอยู่มีสามโต๊ะครับ ถือว่าโอเคอยู่นะครับเนาะ <laughs> บ่คือคลิปที่แล้วเนาะ โอเคครับไปเบิ่งถังที่สามครับ
นี่ครับถังที่สาม
โอ้ ไหลอยู่ครับพี่น้อง โอ้มันนี่หมานหมานครับพี่น้องครับ หมานตั้งแต่ถังแรกก็เนาะ ใส่สามถังได้หลายก็สี่ถังคลิปที่แล้วอีก <laughs> ไปไปครับพี่น้อง เก็บถังแล้วก็ไปสรุปผลงานนะครับเนาะ ไปครับ ครับ นี่ก็เป็นผลงานร่วมของมื้อนี้นะครับเนาะนี่ ได้หลายเติบอยู่พี่น้องมื้อนี้ ได้หลายก็ใส่สี่ถังคลิปที่แล้วอยู่นะครับเนาะ แสดงว่ามันน่าจะเกี่ยวกับฝนตกนะครับเนาะเพราะว่าคลิปที่แล้วฝนมันตกนะครับเนาะ ปูมันก็เลยบ่ค่อยลงมาเนาะเนาะ โอเคครับ
ครับพี่น้อง วันนี้ก็ถือว่าแก้มือสำเร็จนะครับเนาะครับ ดักปูสามถัง ได้หลายกว่าสี่ถังคลิปที่แล้วอีกเนาะพี่น้องเนาะถือว่าแก้มือสำเร็จครับ พอได้กับเขาแล้วนะครับพี่น้องครับ จะได้กับขอบคุณสบู่ทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ลาไปแล้วครับพบกันใหม่คลิปหน้านะครับเนาะฝากติดตามคลิปหน้านะครับผมไปแล้วครับสวัสดีครับ